มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประชาชนโวยเรื่องน้ำมันโลกร่วงแรง น้ำมันไทยเงียบกริบ ไม่แจ้งปรับเหมือนตอนขึ้นค่ะ น้ำมันดิบนะคะของ West Texas Intermediate นะคะร่วงลง 8.03 ดอลลาร์หรือว่า 6.8% ปิดตลาดไปที่ 109.56 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ เป็นราคาที่ต่ำสุดของ West Texas นะคะ นับตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม ในขณะที่น้ำมันดิบปิดตลาดเมื่อวานนี้ร่วงลงไป 6.69 ดอลลาร์ คิดเป็น 5.6% ไปปิดที่ 113.12 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ เป็นราคาที่ต่ำสุดของเบรนท์นะคะ นับตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา ถ้าเทียบเป็นรายสัปดาห์น้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ร่วงเป็นครั้งแรกในรอบ 5 สัปดาห์ ส่วนเวสเท็กซัสนั้นร่วงเป็นครั้งแรกในรอบ 8 สัปดาห์ค่ะ นักวิเคราะห์การตลาดเผยว่าปัจจัยหลักที่ราคาน้ำมันร่วงอย่างหนักเกิดจากภาวะเศรษฐกิจของโลกกำลังถดถอยอย่างมากขึ้น บรรดาธนาคารกลางหลายประเทศต่างออกมาตรการสกัดเงินเฟ้อด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย และคุมเข้มนโยบายด้านการเงินนะคะ ซึ่งจะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวลง และความต้องการพลังงานก็จะลดลงด้วยค่ะ ขณะที่รัสเซียส่งสัญญาณว่าจะส่งออกน้ำมันเพิ่มอีก โดยเมื่อวานนี้รัฐมนตรีพลังงานรัสเซียเปิดเผย บอกว่ารัสเซียจะส่งออกน้ำมันเพิ่มอีกในปีนี้นะคะ แม้จะถูกคว่ำบาตรจากตะวันตกแล้วก็ยุโรปก็ตาม ประชาชนโวยนะคะ น้ำมันโลกร่วงแรงแต่ว่าน้ำมันไทยเงียบกริบ ไม่แจ้งปรับเหมือนตอนขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ